เก็บเลย
โอ้โหใช้เดียวยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้
เอาพี่โตมา
เข้ามาอีกหนึ่งท่านครับปราจีนบุรีครับ5015มาแล้วมาแรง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 60บวก05ครับ
สี่ละครับ
ไม่ได้ช่วยแล้วมั้ง
ได้ครับได้เฮ้ยช่วย1-5พี่ ช่วยเท่าไหร่1-5
15
1-5พี่
ตอนนี้นะครับเรายังรอรุ่น
ได้ครับอยู่รับช่วยด้วยครับ
หญิงนะครับอายุ
เวทีใหญ่เลยนะครับเวทีใหญ่
ซึ่งเราปล่อยพร้อมกัน2รุ่นเลยนะครับรุ่นหญิง
ได้ไปแล้ว
นักแข่งที่ กำลังลงนะครับขอความกรุณาใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากมีเพื่อนเราสวนขึ้นมาครับ
50 14ครับ
ถ้า ประชาสัมพันธ์นะครับถ้าเกิดน้ำหมดนะครับเราลงไปรวมตัวที่จุดสตาร์ทได้เลยนะครับ เรามีน้ำบริการอยู่ด้านล่างอีกนะครับ ถ้าน้ำหมดนะครับ
ไอ้แนนอยู่ไหน
เข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกหนึ่งท่านนะครับอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน4020ครับ ยิ้มยิ้มครับยิ้มเข้าเส้นชัยต้องยิ้มครับ
4020
กลุ่มใหญ่ครับกลุ่มใหญ่ครับคนชานเมืองอีกแล้ว คนชานเมืองไม่ชอบฉายเดียวครับชอบจับกลุ่ม ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้วยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมไอ้ฉันไปหน้าไอ้ฉันอยู่หลังไม่ได้ไม่ยอมไม่จำจำจำ ไล่หลังแล้วครับไล่หลังไล่หลังชานเมืองแซงได้เปล่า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 ได้เอาจำจำจำสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเร็ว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 โอ้โห5060ครับ
22 5022
เกือบเป็นลม60บวกครับ19
5022 60บวก19เขาบาดเจ็บอยู่นะบาดเจ็บอยู่คนนี้สมัครทีหลังเลย
ต้องการตัวช่วยบอกนะครับ
ตอนแรกจะลงแรลลี่แล้วไม่มีคู่ เขียนแรลลี่ไปแล้วด้วย
มาอีกหนึ่งครับมาอีกหนึ่งครับน้องเล็กครับน้องเล็ก
ฮะ อะไรนะ ตะเกีย คนชานเมืองอ่ะเขาบาดเจ็บมา
อ่ะหญิงครับหญิง โอ้โห
ผู้หญิงครับผู้หญิงครับ
จากจันทบุรีครับ
3
เห็นหลังแวบๆไม่รู้ว่าเธอเป็นหญิง
โอ้พวกนี้ขี่เนินมาต้องยอมมันนะเนี่ย
ผู้หญิงครับใครดูแลอยู่ผู้หญิง
ตอนนี้นะครับรุ่นหญิงเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ อีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยยีมัดนี่หว่าข้างหลังอ่ะ
60บวก07ครับ
ฮัลโหล อยู่บนเขื่อนทำไม
มาเร็ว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 
เร็วเร็วเร็วใหญ่แสงหญิงโดนนำหญิงโดนนำ ยิ้มครับป๋ายิ้ม35บวก06ครับ อารันใช่ไหมครับ ยินดีครับยินดีครับ
ก็มาลงแล้วขึ้นมาเด็
ไอ้คันแรกนั้น35บวกหรือ 35 ครับ
ตอนนี้นะครับรุ่นหญิงก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะ
35 บวกครับ
35 บวกเข้าไป2แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
โดนตามครับโดนตามเร่งหน่อยเร่งหน่อยจี้ติดติดจี้ติดติดยิ้ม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 อย่างเหงายิ้ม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 35บวก10ครับยิ้มเข้าเส้นไปอีกหนึ่งครับ เป็น3นะครับ
35บวก10 นี่คืออะไร
ประเภทหญิงนะครับเราปล่อยพร้อมกัน2รุ่นเลยนะครับเนื่องจากว่า
บวกนี่เป็นรุ่น
ผู้เข้าแข่งรุ่นนี้ค่อนข้างจะโอ้โห
35บวก
คืออายุ 35
นะครับ
ครับ
เหรอแล้วบวก10คือเบอร์10ใช่ไหม
มองไกลๆครับมองไกลๆ ช้าไม่ว่ายิ้มไหมครับยิ้มไหมครับยิ้มยิ้มยิ้มสู้กล้องครับ ยิ้มครับ6006ครับจากวัฒนานคร
ไม่มีหมวกก็ให้ลงด้วยเหรอ
401 40อะไรเอ่ยยิ้ม โอเค ครับ
แม่งมาโลนๆเลยมาโลนๆเลย
ครับนักแข่งที่เข้ามาแล้วนะครับทุกท่านจะได้รับเหรียญ
TTC ไปขี่เขาไม่มีหมวกเขาไล่เลยเขาไม่ให้ขี่เลย
ที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ
เขาบอกใช่
ทุกท่านจะได้รับ
อุปกรณ์พื้นฐานไง
ส่วนลำดับ1 ถึง5
ครับ
มันต้องมี
นะครับจะขึ้นไปรับถ้วยรางวัลพร้อมกับเหรียญเงินนะครับอีก1เหรียญบริเวณประรำพิธีในเวลา 11 นาฬิกาตรงนะครับ
ตรงไหนอะปลาลำตรงไหน
เวทีข้างล่าง
ตรงไหน
น้ำถ้วยหมดนะครับน้ำในถังยังมีครับ
ข้างล่างอะเอ้า เหรอ ก็บอกให้ขึ้นมารับข้างบน
อ๋อรับข้างบนรับเหรียญครับรับถ้วยข้างล่าง
ยิ้มครับยิ้มยิ้ม ยิ้ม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 เงยหน้ามองไม่เห็นหน้า
อ๋อ โอ้ลุงนี้ผมนอนรอข้างล่างก็ดี
อ้าวป๋าเอง แหม
โอ้ฟันไม่มีเลย
เห็นนะครับท่านยิ้มหวานครับ เห็นไหมครับ
เอาตะคริวกินแล้วตะคริวกินแล้วจับหน่อยลงไม่เป็นแล้วลงไม่เป็นแล้วจับหน่อย
ปราจีนบุรีเข้ามาอีกหนึ่งครับ มองไกลๆจำไม่ได้ว่าใคร หมอมอง ยิ้มครับยิ้มเอาไว้ไม่รู้นะเนี่ยว่าถ้าลงรุ่นนี้50ครับ
5023
1 ชั่วโมง 22 นาที 10 วิ
กระติกน้ำใครหายนะครับอยู่ที่ผมนะครับ มีช้อนกาแฟด้วย ทำไมรับคืนในวันนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันในบอร์ดซื้อขายครับ มาแล้วครับเสือหมอบ
พี่วางเป้าไว้เลยเหรอวางตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวให้พี่รับถ้วยจริงๆ เจ้าที่ครับมอบเหรียญกับ
ผมวางตัวไอ้นายได้ไหมงั้น
พี่เขาหนึ่งเหรียญครับ
แจ๋วจริงเลยป๋าแจ๋วจริง
มาโดนเลย ล้อซิปว่ะ ปั่นน้ำมันมันไม่ขึ้นเลย
ลุงเหรียญตรงนี้เลยครับ
อ่ะมาแล้วครับเจ้า
นี่ครับ
เตือนมาแล้วป้าเตือน
ภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพเจ้าภาพยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อยู่ด้านในเลยครับลุงเหรียญ
โยคะตั้งแต่ 5:30ครับกว่าจะลงสนาม9 โมงกว่า
ป้าเตือนมาแล้วครับป้าเตือน
ข้าวต้ม 2 ถ้วยหมดไปแล้วครับ
50 ครับ ชาย มาแล้วมาแล้วยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้
5017
35 บวก 01เจ๊เตือนครับ วันจันทร์นี้จะย้ายสำมะโนครัวอยู่เขาใหญ่แล้ว
ไปทำไมครับไปทำไม ไปทำไม
ป๋าไล่หน่อยปูผู้พันไล่หน่อย เร็วเร็วหลังไล่หลังไล่หลังไล่หลังไม่มองอีกเอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยใครก็ไม่รู้ <laughs> เปิด
ป๋าวางป๋าวาง
โอ้โห60 บวกครับ เปิดผ้าไม่ได้ยิ้มนะหอบ
ตะคริวกินปากถ่ายวิดีโอ
นี่เกทำอะไร
เสือนครนายกมาอีกหนึ่งรุ่นครับโอ้โห เรานัดกันแล้ววันนี้เราไม่เอาถ้วยเราไม่เอาถ้วย
เวท
พี่อะไรอ่ะ
พี่อะไรใส่แว่นน่ะ
พ่อภูมิอ่ะ
ไหวครับไหวครับหลังไล่ครับหลังไล่หลังไล่ หลังไล่ <laughs> นครนายกครับนครนายกมือใหม่ครับ โอเค เอาละครับ
5021
นี่แกขี่แรงนี่หมวกทะเลิกเลยมัน แกขี่แรงเลยเนี่ยหมวก
ตอนนี้นะครับประเภทหญิงเข้ามาอีกหนึ่งท่านนะครับ มองไกลๆจำไม่ได้ว่าใครนะครับ โอ้โหสับแล้วครับสับคนเดียวก็สับสองคนก็สับ
เย็นใจ
นี่เขาทางเรียบเขานี่
จำจำจำทำเวลาทำเวลาเร็ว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  หลังกี้
เฮียไปขอยาเขาใส่ดีไป
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เขามียาใส่ไหม
โอ้ยยิ้มทุกคนเลยยิ้มยิ้มไว้ครับยิ้มไว้นครนายกต้องยิ้ม
แพทย์ตรงเนี้ย ไปน้องดูรอยไปดูแลเพื่อน
โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
ไปดิไปดิไป ทำแผล
โอ้โห เราคนคอนยกเราก็ดังได้
ใครทำแผลใครทำแผลเนี่ย
มาแล้วครับช่างภาพช่างภาพช่างภาพล้อแดงเถือกช่างภาพโอ้โห